วันนี้เราก็จะเตรียมของกันเยอะแยะเลยนะคะ เตรียมของไปไหนกันเนี่ย แต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะไม่ได้ถ่ายกันที่บ้านนะคะ จะมีผู้โชคดีสองตัว ได้ออกไปถ่ายข้างนอกกับพวกเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือของเล่นแมวนะคะ อันนี้ทรายกับกระบะเราก็เตรียมไปเองนะคะ ไปไหนกันเนี่ยฮะ แม่จะพาบีน่ากับบากิไปปล่อยไหนดี ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอเช็คอินอยู่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนผึ้งนะคะ เนี่ยบากิตอนมาทุกคน นางอึแตก อึแตกบนรถน่าเกลียดมากเลยอ่ะ นี่ต้องแบบยังไม่ทันพ้นกรุงเทพเท่าไหร่เลยนาง นางก็อึแตกแล้วต้องจอดรถหาที่เปลี่ยน ได้เหรอกิโตขนาดนี้แล้วยังมานั่งอึแตกอีก ห้องสวยมากทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินดูห้อง อันนี้เป็นห้องสำหรับที่สามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้นะคะ ดูสิมีอ่างด้วย อย่างนี้เราต้องมีแคมเปญแล้วป่ะ คู่กับบากีในอ่างอาบน้ำนะคะ อันนี้คือโซนห้องน้ำ นี่พามาชมวิวนะคะ เนี่ยมุมเนี้ยทุกคนเราต้องได้รูปคู่กับแมวมุมนี้ พ่อแม่บอกว่าที่จองที่นี่นี่เพราะมุมอ่างอาบน้ำอันนี้ใช่ไหม ขอตอบเลยว่าใช่ค่ะ เพราะมุมนี้เลยถึงมาที่นี่ มันสวยนะทุกคน ถึงจะขับรถไกลไปหน่อย นี่ขับจากกรุงเทพมาสามชั่วโมงเลยนะเนี่ย บากีเลยอื้อแตกเลย มีความชอบเลยนะมือเขานวดนวดที่นอนด้วย นี่เขาทำมืออย่างนี้คือเขากำลังชอบนะคะ ถึงเวลาเจ้าป่าสำรวจแล้วนะคะ แล้วคนนั้นน่ะจะเมื่อไหร่จะหายกลัวคะ แม่พามาเที่ยวนะไม่ได้พามาปล่อย เดี๋ยวพอเย็นๆหน่อยนะคะจะพาเขาออกไปเดินเล่นข้างนอกมีสวนเดินเล่นน่าแบบน่าเดินมากเลยทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากและสงบมากเลยอ่ะ นี่เราหาที่ตั้งนานเลยนะเนี่ยกว่าจะเจอที่นี่ ตอนแรกเขาไม่ให้พาสัตว์เลี้ยงเข้ามานะนี่เหมือนว่าเขาเพิ่งจะเปิดห้องที่แบบว่าให้พาน้องหมาน้องแมวเข้ามาพักได้ เป็นการพาออกมาเดินเล่นครั้งแรกนะคะ เจ้าป่าของเราก็คือหนูจะเดินมาใกล้กล้องทำไมอะลูก มากี่คะ หูหล่อมากเลยอะลูก พอกี่อยู่กับธรรมชาติแล้วหล่อมากเลยอะ ไม่ต้องกลับบ้านไหมอยู่นี่ไหม อันนั้นคือเห็นสาวว่ายน้ำแล้วจะพุ่งเหรอคะลูก ไม่ได้นะปีหน้า หนูจะเป็นสาวน้อยตกน้ำที่นี่ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของเขานะคะ
พ่อตามลอยไม่ได้ลูก
ถามเขาแล้วเขาบอกว่ามาเดินเล่นได้นะคะแต่ว่าน้องลงน้ำไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวตก ไม่น่ากลับรถเร็วกลับรถ
<laughs> คุณพ่อปีหน้ากลับมาแล้ว
กลับรถเร็วกลับรถกลับรถเออ
<laughs>
ไปไม่ได้นะ
พ่อแม่เรา แยกร่างแล้วนะคะแม่ลูกคู่นี้จะเดินคนละทางเหมือนตอนบีบิมกับบาลอนเลย
มีไหมล่ะครับ
มีหน้าหนูไม่เหมือนแมวเลยอะลูกถ้าเดินหนูเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ดูเขาชอบนะคะ มีหน้าเขามีหน้ากับบากิเขาก็ชอบมองวิวอยู่แล้วอะพามาเดินเล่นอย่างนี้นี่ก็น่าจะชอบเข้าไปใหญ่เลย มากี่ครับ มองใหญ่เลย มีหน้ามานี่เราเร็ว เร็ว มีหน้าเร็ว มีหน้าเดินมาตรงนี้หน่อยสิคะ เก่งมากเลยลูก ไปเร็วไปลงเพื่อนกันไป ไป ไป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  เดินเก่งด้วย สวยไหมลูก สวยไหมคะ มาดูท่าพ่อแมวเรากันนะคะ ท่าที่คุ้นเคย อย่างที่เคยรีวิวไว้นะคะว่าการพาน้องแมวมาเดินเล่นไม่ใช่เรื่องง่าย เขาไม่ฟังเหมือนน้องหมานะคะ ถ้าเขาจะไปตรงนู้นก็คือต้องไปตรงนู้น ถ้าจะไม่ไปก็คือไม่ไป ใช่ไหมมีน่า พบลูกหมาโวยวายนะคะ อันนี้คือหนูโดนทิ้งเหรอคะลูก ใครเอาลูกหมามาปล่อยไว้แถวนี้เนี่ย เอาอยู่ดีๆมีเจ้าถิ่นมาเฉยเลย ทุกคน เจ้าถิ่นเหมือนบัวชมพูเลย อยู่ดีๆก็มาขู่เจ้าป่าเราเฉยเลยนะคะ <laughs> อะไรอะลูก หนูมาขู่ หนูมาขู่บากีทำไมอะคะ แวะไปที่ห้องสิเดี๋ยวเอาขนมให้กิน น่าจะเป็นแมวของที่พักนะคะ ดูบากีมอง มองเขาไม่วางตาเลยกิ เจอเพื่อนไงลูก บอกละท่าทางคล้ายๆบัวชมพูบากิไม่นับเป็นเพื่อน
โหจริง น่าจะเป็น Penmaemaew นะ มีลูกแมวอยู่ข้างล่างด้วย
อุ้ยมีลูกแมวด้วยเหรอ อุ้ยทุกคนมีลูกแมวด้วยอ่ะ
อืม
เป็นแมวของรีสอร์ทแน่เลยเราเห็นแอบเห็นในเช็คอินมีคน เล่นกับนางเยอะมากเลย แม่ลูกคู่นี้นะคะ จะเดินเล่นกันอย่างเดียวเลย จับมาถ่ายคู่ยากมาก แต่ว่าตรงนู้นมีน้องหมานะคะ ไปไม่ได้นะคะ มีน่าลูก หนูจะทำอะไรอะ นางพยายามจะเอาหัวมดเข้า เขาวงกตนะคะ มองเลยครับ ไม่ได้ลูกหนูจะเข้าไปในนั้นไม่ได้ลูก จะเดินเข้าเขาวงกตนะคะ
ไปแล้ว
ไม่น่า เดินตรงนี้สิลูกมันมีทางให้หนูเดินหนูจะเข้าไปข้างในนั้นทำไมไม่ให้ไป หยุด ไม่ให้ไปหยุด เจ้าถิ่นใหม่แล้วนะคะ มีการพบเจอกันเกิดขึ้นนะคะ บีน่าเริ่มถอยหลังแล้วนะคะ เขาห่วงถิ่นเขาหรือว่าเขาอยากทำความรู้จักอ่ะเขาอาจจะอยากแบบเอ้ยเป็นไงแกมาจากกรุงเทพเหรออย่างนี้ก็ได้นะ โอ้น่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้ว
ไม่น่าใช่เลยนะ
<laughs> ปาบีน่าปาปาปาอย่าไปกวนเขาไปลูกว่ะ อันนี้คือขี้เกียจแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยอมขยับกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ
โอ้มามา
มีน้องหมามา
โอ้บีน่ามัวบีน่ากลัวบีน่ากลัว
เอาหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็วเร็วเร็ว บากิกลายเป็นออกมาแล้วยืนนิ่งนะคะ มีหน้าคือเดินไปทั่วเลย ไปไหนอะลูก เจ็บเท้าไหมลูก ให้แม่อุ้มไหม กลับห้องกันมา ไม่เอาไม่เอาไม่ลงมาตรงนั้นไม่ลงมาตรงนั้น ตรงนี้เรา
โอ้
ช่วยด้วย
มากิมากิเข้าป่าไปแล้ว
โอ้ยทุกคนช่วยด้วย
จะถึงห้องไหมวันนี้ ซ้ายตัวขวาตัวอยู่เนี่ย
กลับมาแล้วลูก บากี บากีกลับห้องกัน ไป
มาแล้ว
เออไปกลับห้อง ไม่ได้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  ไป ไม่เอาไม่เอามีน่าหนูจะไปไหนอะลูก
เป็นไงบ้างลูก หื
สนุกมากเลยครับ แต่พ่อกับแม่นี่ไม่หนุกเลย จะแยกร่างก็จะแยกทางกันคนละทาง
อย่าลงมา
อันนี้ไม่กล้าให้เดินบนหินนะคะเพราะว่าเคยมีเคสบียอนหลุดออกไปเดินบนหินแล้วเท้าเป็นแผลเพราะว่าเท้าเขาเดินแต่กับพื้นกระเบื้องพื้นยาง
ลงไม่ได้ลูก ลงไม่ได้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 ขึ้นไป ดู
อะไรนะ
อุตส่าห์ไม่ไปยุ่งเลยยังตามมาอีก
ตามมาถึงหน้าห้องเลยเหรอ ได้เหรอเราอะ หรือว่านางรู้เรื่องที่เราชวนนางมากินขนมที่ห้อง
รู้เรื่องอะไรวะ
รู้เรื่องเหรอลูก
เหมือนบัวชมพูเลย กี่กี่คูแล้ว
ไม่ได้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  เดี๋ยวตบกันกลัว
ไม่ไปดูลูกหนูนะลูก
คนนี้เขามีลูกด้วยนะคะ
เดี๋ยวมา
เมื่อกี้แอบเห็นตัวเล็กของเขาอยู่
มาขอขนมใช่ป่ะ
มาขอขนมแน่เลย กี่แบ่งขนมให้เพื่อนได้ไหมลูก อยู่ดีๆก็มาหาเรื่องเฉยเลยนักเลงจังอ่ะ อ๋อเป็นเจ้าถิ่นไงต้องแสดงความเป็นเจ้าถิ่นเหมือนบัว แสดงให้เห็นว่านี่วงล้อบัว อันนี้ก็มาแสดงว่าอันนี้บ้านเรา กลับไปได้แล้ว เอาขนมไหมถ้าจะเอาขนมต้องห้ามขู่นะ
อ๋อไม่ขู่จริง
<laughs> ทุกคนนางอยู่รอจริงอะ นางอยากกินขนมแน่เลยอะ ทุกคนนางอยู่จริงๆอะ นางไม่ไปจริงๆอะทุกคน
เอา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 
โอ้เขารู้ว่าเขารู้ว่ามีอาหารให้เขาอะ เห็นว่ามีลูกเล็กนะเนี่ย ที่ตามนี่คือจะมาขออาหารใช่ไหมคะ ทำตัวเป็นเจ้าถิ่นแต่จริงๆก็คือหิวนั่นเองนะคะ ว่าไงคะ อย่าเพิ่งไปสิปิดคลิปก่อน วันนี้นะคะ ก็พาแม่ลูกคู่นี้มาเที่ยวลาดลีกันนะคะสวนผึ้ง ก็ดูเขาชอบกันนะน้ำลายเต็มเตียงเลยเนี่ย เป็นทริปออกคู่แม่ลูกนะคะ บากิก็ดูชอบชอบสุดเลยเนี่ยคนเนี้ย มีหน้าเขาก็ดูมีความสุขนะได้เดินเล่น แต่คืนนี้หนูห้ามน้ำลายหยดใส่แม่นะลูก
ดูดูที่เตียงก่อน
ดูนี่ทุกคนดู แป๊บเดียวเองแม่จะโดนค่าปรับไหมเนี่ยหืน้ำลายเยอะจังเลยดูโอ้โหทุกคนดู นี่เนี่ย เดี๋ยวไว้ทริปหน้าจะพาไปไหนแล้วใครจะได้ไปไหนรอติดตามดูกันนะคะทุกคน